เช้านี้ ไลฟ์แนวนอน แต่ก็ยังไม่เก่งนะคะทุกคน ยังไม่ได้ตั้งค่าอีกอันหนึ่ง
ฝนตกจะไปเอา หนอนั่นมาปลูก
สวัสดีทุกคนนะคะ
ปลูกตรงนั้นแหละ
หน่อตรงนู้นน่ะ
อากาศดีเย็นสบาย
ปลูกแล้วเลาะรั้วผัก ผม กล้วย
อ๋อหน่อกล้วยอะไร
มาดูบรรยากาศ
กล้วยที่มันเป็นอะไรกล้วยอะไร
อะไรนะแตงกวาญี่ปุ่น
ขนม
ต้น
แตงกวาญี่ปุ่น
อยู่ตรงไหน
ดูแตงกวาญี่ปุ่นนะ
ต้นมัน
ไม่รู้ค่ะพี่ค่ะ
คะ
อยู่ข้างหลัง
ต้องต้องดู พยายามชี้มาพอ หรือว่าต้องดูหน่อนี่ แยกออกมาปลูก
แดดดีแดดสวย
เป็นริม
อืม
ต้น
แยกกัน
ที่มันไม่บังแดด บังก็ไม่เป็นไรกล้วย
ไม่เหรอ
มันล้มลุก
เขากำลังประชุมกัน เขาประชุมขยายจะขยายสวนผักน้องฝนซ่าแบบไหน
มันไม่ได้ยืนต้นเลย ปลูกเล่นๆ ฝังฝังเลย
ประชุมขยายนะคะ แปลงผักนะคะ ได้กิน ได้ได้ใช้นะคะ ดูแลพ่อแม่ดูแลลูก ยินดีต้อนรับพี่วันค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำได้ไม่ก็ทำได้
ไกลใช่ไหม
ไม่ต้องทำราคา
ดูนี่ดูละมุดละมุด
จ้างร้านเลยเห็นเขาทำอยู่
ละมุด โอ้แก่จัดนะ อันเนี้ย
ของหนู
สุกคาต้น
ขายดีค่ะของที่ปลูกมันก็จะอย่างเงี้ย
ให้ดูใกล้ๆนี่
แม่มานี่เอง
อ้าวแม่น้องเลนี่นะคะ อืม เห็นไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแสงก่อนแม่น้องแม่น้อง
เขาตั้งเขาก็ใส่กล่องเนี่ยแต่ว่า ไม่มีราคา
ขอบคุณพี่วันนะคะ
เอาราวมันขึ้น
อ๋อ
เราก็ยังไลฟ์แนวนอน
อืม
เห็นเลย
ไลฟ์แนวนอนฮะแสงไม่เห็นแสงเลย
โน้ตบุ๊กอะไร
ขยับหน่อย นี่ แสงมันอยู่ตรงนี้ นี่ สวยสวยสวย
ขายดีหรือยังเขาบอกว่าเขาขายกันโล
โอ้ย เข้าตา นะคะ แสงสวย แสงสวย
โลหนึ่ง
นอน
สาม
บรรยากาศตอน
ลูก
สามลูก
แปดโมงเก้าโมงอ่ะ แสงจะสวยนะคะนี่นะคะ
สองสามลูก
ละมุดต้น
ก็จะขายลูกห้าสิบ
นี้แหละนะคะ จะขยายพันธุ์แล้ว
ก็ได้
อร่อย เอาไปฝากญาติพี่น้องเขาก็ชอบ
ใช่ของเบาๆก็ดี
อืม ก็เลยเดี๋ยวจะปลูกขยายเพิ่มนะคะ
เอามาลองที่
กำลังขยายได้แล้วค่ะ
ที่ไม่ไหวแล้วขนาดรถมันยังดันไม่ไหว
ได้แล้วได้แล้วนะคะ ได้แนวนอนใช่ไหม
อื
<laughs> นี่นะ
ม
มากินละมุดกัน
หนูว่าหนูจะทำเต็มที่อะ
อืม หวานเจี๊ยบเนี่ย
เพราะมันแบบมันไม่เหมือน
หวานเจี๊ยบเลย
ไม่ขยาย
อืม
ไม่ใช่อะบำรุงรถตั้งนี่โลเท่าไหร่
มาเด้อมาเด้อ
ของเรา
สองโล
กินละมุดกับกาแฟ
ข้างทำ
ทำได้ไหม
กาแฟ กาแฟ
ทำ
มะเขือเทศขายดี หนูว่าทำ
จะออนน้องเขาปลูกผักนะ
มันไม่ถูก
มันจะ
ปลูกผักแล้วเขาปลูกด้วยความรักอะ่ะ
มันขายดีอะมันต้องมีร่ม
ขายดี
มีหลังคา
ขายดีเด้อทุกคน
แล้วหลังคาที่มัน
ขยายไปก็ไม่พอเนี่ยไม่ค่อยมีเวลากัน
เขาปลูกเล่น
เพราะว่าเราทำหลายอย่างไง
ปลูกแล้วทำขายเยอะแยะ
งานสาววีโอก็เยอะนะคะ
ไอ้พวกที่กันอย่างเงี้ย ใช่ไหม
งานด้านออนไลน์แล้วก็งาน
ไปดู
อี วี โอ มาดริดนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์อยู่ใน
ตลาด
ไม่ใช่เราตัดกินยอด
ตะกร้านะคะ วันนี้จะเป็นบอดี้โลชั่นนะคะ
เขาไม่ได้ตัดอย่างนี้หรอก
เอาสามารถเพื่อนๆเอาไปปักไปติด
จะทำอะไร
เขาตัดใบเขาตัดโคน
แท็กได้เลยนะคะ อ่ะ
ให้มันเหมือนหนอน
ทำไปเรื่อยๆต้องทำได้หลายอย่าง
แล้วใส่เติม
ทำได้หลายอย่าง โอ้เนาะ
เนี่ยนะของเล่น
เดี๋ยวไปเอาอีกเครื่องก่อน
มันขายมันกว่าจะขายได้
เอาอีกเครื่องก่อนนะคะ
มันเสียตังค์
เขาทำเล่นแล้วก็อะไร
อะไรมัน
ทำไปเรื่อยๆทำไปหลายๆอย่าง
กะเพราแต่ละเนี่ย
อร่อยจริง
งานตัดสิบกว่าวันได้ตัดไง
ใช่งานเร็ว
เครื่องนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
แต่พวกนี้มันขายยากมันต้องขายเงิน เนี่ยเนี่ยเนี่ยแตงกงแตงกวาเนี่ย ปลูกกล้วยไว้ สี่ห้าต้น
แม่น้องสวัสดีหิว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 พี่วันบอกเอออยู่ในจอนู้นมันมองไม่เห็นเนาะมันต้องมาดูอีก
ปลูกมะละกอ ปลูกมอง ฝนตกเลยมันช้าเลยปลูก
เครื่องหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็
หิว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 ใช่ไหม
สองต้น มัน
มันย้อนค่ะมันย้อนแสงย้อนหรือเปล่า
มันไม่มา
ย้อนไหมย้อนไหมได้ยัง เออ
ยังไม่ได้ทำอะไร
<laughs> มาเข้าเครื่องนี้ด้วย อ่ะ
แต่แต่
ได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคเออปาเป้
เรื่อง ซื้อมา
สวัสดีค่ะเครื่องนี้มันมองไม่เห็นเนี่ย เครื่องนี้มองไม่เห็นต้องอีกเครื่องหนึ่งเอต้องแบบเอาอีกเครื่องหนึ่งมาดู อ้าวนะคะไลฟ์แนวนอนนะคะ
ปลูกกล้วยง่าย
ไลฟ์แนวนอน
ปลูกปีนึงกินหลายต้น
ได้แล้วได้แล้วกว่าจะอ่านได้
แต่ต้นไม่แรง
<laughs> พี่วัน กว่าจะอ่านได้
แต่ง
<laughs> ตรงนู้นมันหน้าจอมันไม่ขึ้น <laughs> มันมาขึ้นตอนนี้
อันนี้รอบ
แล้วตั้งค่าโฆษณาก็แสงมันเข้าไหมตรงนี้
อันนี้รอบสี่รอบ
ตั้งค่าโฆษณาตั้งยังไม่ได้ตั้งด้วยรีบมีแต่งานพี่โกศลสวัสดีค่ะ
เราหกมันก็ต้องหลังหน้า แล้วได้กินเนี่ย
สวัสดีพี่โกศล
แต่สูง
สวัสดีน้องมีโอมาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะบ่าวเป้บ่าวเป้พี่วานนะคะอืม ไม่ต้องใส่แว่นตาไม่ใส่แว่นตาเพราะว่ามีข้างบนด้วย
ตรงนี้ถ้าไม่ได้ตัดแล้วอยู่ตรงนี้ได้กินแล้วเนี่ย อยู่ล้าวไก่
<laughs> ไม่ใส่แว่นตา
เราไม่ตัด
อ่ากินกาแฟกัน เลิฟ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 นะคะขอบคุณขอบคุณมาทักทายแม่โกศลนะคะพี่วันนะคะทักทายทุกคน แสงเข้าตาบ่ แสงไหมแสงไหม อ่ะ กินละมุดกันเด้อนี่
เนี่ย
เอาไปแบ่งคนอื่นด้วย เพราะว่ามันหวานมากมันกินไม่หมด เพราะหวานเจี๊ยบเลย
อะไรนะ
กินลูกหนึ่งอ่ะสองคนสามคนละมุดมันลูกใหญ่เนาะ
กินไม่ไหวแล้วกินนมไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
แม่ก็ได้กินนมนะกินธรรมดาเลย
แม่โกโสนะคะ แม่น้องแม่น้องเล
ติดแล้วเนี่ย
กิน หนูว่าติด แต่มันเป็นกาแฟ
อืม
กินกาแฟไม่ค่อยเป็น
พี่โกศลบอกว่าอะไรนะคะ
แต่ไม่มีนม
สวัสดีนะคะ อืมมัดรวมมัดรวม
น้ำเงินเยอะ ที่มันไม่สมบูรณ์ก็ไม่ดีนั่นแหละ
ไปจอดให้ พี่โกศลน่ะ เมื่อคืนน่ะ
ต้องกินเยอะไปก็ไม่ดีสักอย่างเดียว
ไปจอดให้ต้องเอาอีกบ้านหนึ่งไปจอดมานานเนาะ
ต้องกินหลายๆอย่าง
บ้าน เอฟ ซี อืม แบบว่ามันฉ่ำ
อ๋อเหรอ กินนมแล้วมันอืดคอมันร่วง กินได้วันละช้อน ไม่ต้องกินเยอะเกิน
ลูกหนึ่งกินสามคน เนาะ ลูกหนึ่งกินสามคนเพราะมันหวานมาก <laughs>
ใช่ร่างกาย
อืม กินกับกาแฟทุกคน
ลูกสองลูกก็ไม่ค่อยได้
ลูกหนึ่งอะ
หอยไม่มี <laughs> มีต้นเดียวก็หมด มันเริ่มบานแล้ว
เราปลูกไว้
ดินน่ะตาไปปลูกเลย
แล้วเราก็แจกนะคะทุกคนแจกที่เหลือเราก็ขาย แต่ว่าตัวละมุดอะไม่ได้ขายหรอกนะคะ
ที่ตาปลูกตอนนั้นนะ
อืม ขอบคุณขอบคุณนะคะสวัสดี
หรือหยอดตาไปปลูก
แม่น้องแม่น้องนะคะป่าเป้
ใส่กระถาง
กินกาแฟกันหรือยังเอ่ย
หรือส่วนหนูว่ามันไปหาพี่จอยหรือเปล่า
เนี่ยส่งมีอีกหลายปี
กาแฟกันหรือยังเอ่ย จะพาไปดูไหมละมุด
มันไม่โต
ไม่ที่
อ่ะ อ่า เราเอาใส่ตอนเนี้ยที่เราไลฟ์เนี่ยไปดู
สั่งไปเรื่อย
เพราะปกติเราก็ไม่ค่อยว่างเลย
ทำเยอะ ไม่ออกก็มี
เขาเอามาปลูกใส่กระถางเลยส่วนหมู่บ้านอาหารตลอดให้เขา
อืมกาแฟเด้อกาแฟเด้อ
เขาก็เอาหมด
สาวเตือนใจ
ขอให้มีเขาก็เขาบอกว่าอร่อย
สาวเตือนใจสวัสดีสาวเตือนใจจ้า เอามาทำออกมาทำออนไลน์เนี่ยดีนะ
สองปีถึงจะได้กิน
มันได้คุย มันได้คุยกับเพื่อนนะคะ
มันแบบ
อ่า ได้คุยได้เป็นที่รู้จักเนาะ ผลิตภัณฑ์ อี วี โอ Madrid อยู่ในตะกร้าเด้อทุกคน เอาไปติดแท็กให้แน่ <laughs> เอาไปติดแท็กให้แน่ ติดได้บ่
ขึ้นลูกใหญ่ได้
เดี๋ยวนะอ่านอ่านเม้มก่อน
สมบูรณ์
มองไม่ค่อยเห็นด้วย
สมบูรณ์น้ำสมบูรณ์ปุ๋ย
อ๋อ พี่โกศลบอกว่าตามสบายนะคะน้องมีโอ
อันนี้ปลูกมาอีก
ปุ๋ยตาลปุ๋ยขี้งูขี้วัวใส่
พี่กินไม่ได้หรอก เพราะกระเพาะ
ตาใส่เรื่อยนะ
มัน อ๋อเหรอ
ใส่
พี่กินไม่ได้เหรอกินไอตัวไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
เคมีก็มี
ละมุดอ่ะ
ตาใส่เรื่อยนะ
กินได้แต่กล้วยเหรอ
โอ้ยต้อง ไม่มียังไม่
กดไหลย้อนอืม
ไปปลูกแล้วยังไม่โตนะ
เดี๋ยวก็หายนะคะ
ตั้ง
โตอยู่
มันเป็นยางเนาะ
ดอกมัน
มันมันอ่า
ไอ้นี่ยัง
นะคะ
เปลี่ยนชุดยัง
มันเป็นยางแล้วมันจะนิ่มๆเนาะนะคะ
มันกำลังเริ่มมา เดี๋ยวมันเข้ามาถึงเลย
หายไวๆนะคะ
ดอกมันเข้ามาทางยัง
แม่แม่แม่
นู่นเมษา
แม่นมแม่นมสวัสดีค่ะ แม่นมแม่พวงนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ
มันเข้ามาทุก
เอ้าไม่หนาวเหรอแม่วันเนี้ย แม่หายยังอ่ะ แม่ไม่สบายหายยัง
ยิ่งยังหนาวอยู่
แม่น้องแม่น้องบอกว่าแม่พวงแม่พวงนะคะ
ตอน
คุณแนวสวัสดีคุณแนวนะคะ
เดือน
นะคะ
ระยะเดือนเมษามันขึ้นตรง
คุณสาวเตือนบอกว่าแม่นมสวัสดีนะคะ แม่แม่นมบอกว่าสวัสดี แม่น้องแม่น้องเลนะคะ เพิ่งไปย้อนหลังมานะคะ โอ้ยขยันเด้อแม่พวงอ่ะ
ต้นกาแฟ
กิน
น้องวีโอเห็นแม่เขาขอบคุณขอบคุณพี่
กินแล้วก็ติดเลย
เออ
อ่าพี่
เออคนแก่ก็นอนแค่นี้แหละ
พี่ยาดานะคะยินดีต้อนรับนะคะ เอาอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
ตีสี่ตีห้า
<laughs> ทุกคนอ่านช้าเราอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอ่านเอาเด้อทุกคน
มันเป็น
ตาเริ่มลายแล้วนะคะ <laughs> บาเป้บาเป้บอกว่าสวัสดีแม่พวงนะคะพี่ยาดาบอกแม่ยังไม่หายเลยสิบหกองศายังอยู่ในห้องอยู่นอนอยู่นั่นดิ
เคยสอน เห่าหมาเห่าคน
เมื่อวานหนูเห็นแม่ไลฟ์อ่ะ
โอ้
เหมือนแม่ไม่สบายเลย
เสียงมัน
กินยาแล้วก็นอนเยอะๆนะคะอืม
มันเสียงมัน เห่ามันไม่อยาก
อยู่คนเดียวด้วย
เห่าหมาเห่าคนมันไม่อยาก
แต่ไม่เหงา <laughs> พอเพื่อนเยอะ ไม่เหงาไม่เหงาใช่ไหม น้องมานีสวัสดีน้องมานีค่ะนะคะอืม
นี่รถตู้เข้ามาจอด
พี่ยดาบอกพี่พี่สาวพวงระยะกอดกอดกอดนะคะ
มันจอด เออมันกินเลย
น้องมานีบอกสวัสดีค่ะ คุณแนว
หล่อคือ
คุณแนวคุณแนวสาววีโอเห็นคุณแนวเก็บชั่วโมงอ่ะ
ถอยเข้ามาเนี่ย ถอยออกมาติดเนี่ยมันก็
คือเหมือนกับว่าเก็บใหม่หรือว่าห้องใหม่ไม่รู้อ่ะ
มอไซค์จอดเลย
ที่เขียน
อ่ะประกาศประกาศอ่าคุณแนวคุณแนวอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวเอาเอาขยับมาทางนี้ได้ไหมเพราะว่า มันจะเอ็นี่ไหมสาววีโอไม่มีที่นั่งเด้อทุกคนจะย้อนแสงไหม
ใช่
คุณแนวคุณแนวนะคะ คุณแนวอ่าว่าว่าจังใดว่าจังใดจะได้ไปช่วยกันเด้อทุกคน
จอดเข้ามุมนู้นก็ได้
อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะตรงนี้
เออ
แม่พวงเจ้าแม่พวงเจ้านะคะพี่วันทักทายนะคะ
ไม่รู้เหมือนเห่า
พี่วันบอกว่าคุณแนวนะคะ
มีแต่
อ่าสสรุปคุณแนวเก็บชั่วโมงใหม่หรือว่ายังไงจะได้ประกาศประกาศประกาศจะได้ไปช่วยกันนะคะ อืมนะคะ ไปช่วยบ้านแม่ อ่า พี่โกศลอ่า พี่โกศลก็ใกล้จะใกล้จะจบแล้วนะ ประมาณสิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะจบนะคะ สาวเตือนใจบอกคุณแนวดีจ้านะคะ คุณแนวบอกว่าพี่วัดสวัสดีนะคะอ้าวไม่เห็นพูดเลยนะคะ เป็นจังใดเป็นจังใดนะคะอ้าวสาวอุอ่า สาวอุมานะคะ
เขียน
อืม
รอเดอร์แต่
มาจากบินมาจากอเมริกามาหาสาววีโอเลยนะคะนะคะ จอดอย่างปึ๊กดังดัง <laughs> พี่วันอ่า
สี่
พี่ยาดาขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณคุณแนวบอกว่าเตือนใจสวัสดีนะคะ
ยังไม่ได้สมัคร
ทำไมบ้างไหม
อืมเป็นกำลังใจให้คุณแนวนะคะ ลงเวลาไลฟ์มาด้วยนะคะ จะได้เพื่อนๆจะได้รู้นะคะ
ดูหลายอย่าง
สาววีโอก็เห็นคุณแนวไลฟ์นะคะ ไปให้กำลังใจแล้วเพื่อนไม่เยอะอ่ะ เพื่อนไม่เยอะนะคะ อืม เพื่อนไม่เยอะ ชั่วโมงก็ไม่ค่อยวิ่งเนาะ นะคะ แม่แม่พวงบอกว่าสวัสดีน้อง น้องนะคะ หวานจอดอยู่หลังบ้านนะคะ
แต่ที่มันแพง
โอเค โอเคนะคะ
บ้านเราโคราช
เมื่อคืนมาแว้นตั้งแต่เช้ามืดเลยโอ้ยแม่พักผ่อนมั่ง
เออโอ้โหไร่
<laughs> พักผ่อนเยอะๆจะได้หายนะคะ
น่าจะ ลง
<laughs> มันก็คืออะไรนะ ความสุขอย่างหนึ่งนะ แม่ก็บอกว่าแม่อ่าได้แว้นแล้วแม่ก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนอ่าทำไปนะคะ มันเป็นความสุขอ่านะคะก็ทำไปนะคะ แม่แม่เออพี่โกศลก็หัวเราะกักกักกักนะคะ พี่โกศลก็ไลฟ์ตอนคืนสามทุ่มนะคะ น้องวีโอก็นะคะ ไปจอดให้ เพราะว่าเขาเข้าใจนะว่า มันคนคนไม่เยอะอะมันก็ไม่ค่อยผ่าน แล้วพี่โกศลก็ไม่สบายนะทุกคนนะคะ ไม่สบายก็เป็นโรคกระเพาะตั้งนานแล้วนะคะ ใกล้จะหายแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปดูแลเนาะไปหาหมอเนาะแล้วก็ทานอาหารนะคะ ตามที่หมอเขาบอกเนาะ นะคะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายไม่เยอะไม่เยอะแต่รักจริงนะนะคะ พี่ยาดาปากหวานมาเลยอู้ <laughs> น้องมณีสวัสดีแม่โกศลนะคะอืมเราคุยกันวันนี้วันนี้เพื่อนเยอะนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีเวลาไปดูต้นละมุดแน่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็หมดเวลานะ ทุกคนอย่าลืมผลิตภัณฑ์ อี วี โอ มาดินะคะ วันนี้เป็นโลชั่นนะคะ จะมีจัดโปรโมชั่นนะลดราคาใน Shopee นะคะอืมเรื่อยๆนะคะ มีจัดโปรโมชั่นลดราคา มีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ สาววีโอก็ลองไปไลฟ์ดูนะคะ ก็อ่านะคะ ก็เพื่อนยังไม่เยอะนะคะ ใน Shopee เพิ่งจะทำนะคะ เพิ่งจะทำบ้านได้ตอนนี้แหละ ตอนที่มาปักตะกร้าติดแท็กกันนี่แหละนะคะ เพิ่งจะเปิดบ้านนะคะ ปาเป้บอกว่าพี่วีโอไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้ง ไม่เห็นโคไม่ได้ตั้งอ่ะ เอาอีกเครื่องหนึ่งตั้ง แล้วอีกเครื่องหนึ่งไม่มีเวลาตั้งเลยงานยุ่งมาก ไม่เป็นไรโค <laughs> เดี๋ยวค่อยๆไปทีละอย่างนะ เอาหลายอย่างเดี๋ยวมันจำบ่ได้ทุกคนนะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ก็เดินอะไรนะ อืม ดีขึ้น แม่ก็ไปจอดให้ อ๋อ เชียงใหม่นะคะ เอาอ่านเอาเด้อ ถ้าเกิดว่าน้องอ่าน อ่าน ไม่ได้ใส่แว่นไง ถ้าใส่แว่นแล้วมันจะตลก เพราะว่า <laughs> มีตัวไอ้นี่ด้วย <laughs> นี่ มันใส่แว่นแล้วมันจะดูตลกเด้อทุกคนนะคะ <laughs> อ่าน อ่านชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ อืม นะคะ แม่ไปจอดไว้อยู่ใช่ไหมแม่ แม่พวงนะคะ พี่ยดาบอกว่าพี่โกศลช่อง ช่องที่สอง ใช่ใช่ใช่พี่ยดา พี่โกศลช่องแรก เก็บตังค์ได้แล้วนะ พี่โกศลเก่งนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เก่งกันทุกคน พี่โกศลบอกว่าโกยเงินไปหลาย หลายบาทแล้วนะคะ บ้านแรกนะคะ อ่านะคะ ก็ ก็นะคะ พี่โกศลก็เปิดอีกบ้านหนึ่งนะคะ มันก็มันก็ดีนะ การที่เราออกมาทำอะไรนะออนไลน์นะ มันก็ได้อย่างอ่าเราอาจจะอ่าไม่ค่อยมีเวลา เราอาจจะเอาเอาเวลามาทำออนไลน์กันเยอะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือได้เพื่อนเนาะได้เพื่อนได้พัฒนาตัวเองนะคะอืมเงินเงินเงินมันก็ตามมา เงินมันก็ตามมานะมากน้อยก็แล้วแต่เนาะนะคะ ถ้ามันยังไม่ปังเราก็เรียนรู้กันไปไปเรื่อยๆนะคะเราก็มีเพื่อนบอกทำนู่นทำนี่สาววีโอก็ได้พี่โกศลบอกบ้างแม่พ่วงบอกบ้างพี่ยาดาพี่วันบอกบ้างนะคะ ก็หลายๆคนมาผสมกันนะคะ แล้วก็ได้มีวันนี้เนาะได้ออกมาไลฟ์เจ้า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  เจ้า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 ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ <laughs> ธุรกิจที่โตขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ก็อยู่ในตะกร้านะเพื่อนๆก็เอาไปติดแท็กนะคะ เอาไปติดแท็กเราก็ไปจิ้มที่ตะกร้าตัวเองก็ได้นะคะ เอาอีก เอฟ ซี หนึ่งไปจิ้มที่ตะกร้าของเรานะคะ เราก็จะมีทั้งค่าคอมค่าคอมด้วยนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการขายออนไลน์นะคะอืมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สาววีโอก็ไม่เก่งหรอกนะคะ ทุกคนอ่าพี่โกศลเก่งกว่าด้วยอ่านะคะมานะคะ ตอนนี้เราก็น่าจะไลฟ์ไปได้นะคะอืมสิบกว่านาทีนะคะ ทุกคนก็นะ เป็นกำลังใจให้กันกำลังใจจากใครน้องขอเป็นทางให้ฝันให้ไปบ้านไปไปฟังเพลงบ้านอ่าน้องมณีกับไอ้อูนะนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะอืมน้องมณีกับไอ้อูนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปพี่วันพาไปตลาดนะคะ อะไรนะ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนาะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ให้ให้อะไรนะคลื่นสมองมันวิ่งอ่ะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมพี่โกศลขอบคุณขอบคุณนะคะ ไม่เก่งไม่เก่งอุ้ยเก่งเด้ออ่าเก่งนะถือว่าเก่งนะคนเราก็เก่งคนละอย่างเก่งนู่นเก่งนี่สาวโอก็ได้แต่เรื่องอะไรนะออนไลน์เพราะว่าได้ได้ได้เรียนมาไงได้เรียนกับครูกับโค้ชมานะคะอ่าก็หรือว่าการทำธุรกิจแบบไหนอย่างเงี้ยก็คือความความรู้ของสาววีโอก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจการวางแผนธุรกิจจะทำให้ยังไงให้เราเนี้ยนะคะมีธุรกิจที่ดีนะคะพอเรารู้แล้วเราก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะเอามาทำเป็นคลิปนะคะไปเห็นอะไรอ่าตรงนู้นร้านตัดผมนะถ้าร้านนี้เขาขายดีเขาคนเข้าต่อคิวกันเยอะเลยนี่นะคะไปเห็นจริงๆนะส่วนมากสาววีโอก็คือจะเอาเรื่องจริงมาเล่านะคะแล้วก็เรียงร้อยทำแบบนี้ทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยมันก็คือมีองค์ความรู้อยู่อ่าเราได้เรียนมานะคะแล้วก็เอามาผสมผสานกับที่เราไปเห็นนะคะมาเรียงร้อยออกมาให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้ชมคลิปนะคะอืมตอนนี้กำลังจะเล่าเรื่องผัก สวนผักนะคะ ผักปลอดสาร โอ้ยเมื่อวานนี้ส่งแบบส่งสองรอบสามรอบอะส่งไม่ทันนะคะ อืม ส่งไม่ทัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าจะได้เข้างานกัน สาววีโอก็จะได้เข้างานเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยววันอื่นจะไปลองตั้งโฆษณานะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้ได้ทีละอย่าง <laughs> บาเป้บาเป้ปังปังนะคะ อ่ะ มาบ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ เจอกันใหม่นะคะ ไลฟ์บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ ไม่ได้ทุกวันหรอก บางทีก็ติดภารกิจนะคะ บ้านใหญ่จอดนะ ให้น้องวัน ป่านนี้ยังไม่ผ่านเลยค่ะ อิอิ อะไรนะ แม่ แม่ แม่นม แม่ แม่นม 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 บ้านใหญ่จอดนะ ให้น้องวันป่านนี้ยังไม่ผ่านเลยค่ะ อิอิ แว้นมายังไม่ได้ อ้าว แม่ แม่ผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปาเป้ ปาเป้ ขำ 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 พี่โกศลก็ยังอยู่ด้วยกัน น้องมานี ขอบคุณนะจ๊ะ มา นะคะ จะได้ทำงานกัน พี่วัน เอาบ้านนี้มาแทนแล้วกัน อ๋อ จะลงแล้วไม่เป็นไรนะคะ อ่า ไม่เป็นไรมาเห็นหน้าแล้วก็ อ่า ไปแว้นที่อื่นก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องจอดนะคะ เวียนมามามาบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชคดีมีสุขทุกคนนะคะ ปังปังดังดังทุกคน เดินทางไปทางไหนปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครไม่สบายก็หายไวๆ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ